พระแม่ไทย
เอาละค่ะทุกท่านประจำตำแหน่งแล้วนะคะสื่อมวลชนเก็บภาพเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังทำพิธีเปิดไปพร้อมๆกันนะคะเราจะนับจาก5นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะคณะผู้บริหารอยู่บนเวทีนะคะถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็น้องๆนักแสดงของเราด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 แผ่พัตราบรมราชินีนาถนะคะ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ Our event is officially open. Please come and join us right here at Parc Paragon from today until August the 18th, 2024. We have lots of activities, including the Royal Pavilion of Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother's Exhibition, an exhibition of National Thai Textile Day, and the Cultural Products Bazaar for you to enjoy shopping. อีกสักครู่นะคะจะได้ เรียนเชิญนะคะ ท่านทูตและผู้แทนจากสถานทูตทั้ง 15 ประเทศนะคะน้องๆนักแสดงยังอยู่กับเราก่อนนะคะเชิญทุกท่านอยู่ก่อนนะคะ Next, we'd like to invite to the stage all ambassadors from 13 countries. Could you please join us on the stage for a photo session? ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเชิญทีมงาน escort ท่านทูตมาเลยนะคะ May I invite all ambassadors who are joining us at this opening ceremony on the stage, please, to mark this auspicious occasion. เชิญเลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรียังอยู่กับเราก่อนนะคะ ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และคุณมยุรีชัยพรหมประสิทธิ์นะคะท่านผู้บริหารจากสยามพิวัฒน์ยังอยู่กับเราก่อนนะคะ และน้องๆนักแสดงด้วยค่ะ ในกิจกรรมนะคะเรามีทั้งงานสาธิตศิลปะวัฒนธรรมนะคะทำขนมไทยสาธิตงานหัตถกรรมสลับสับเปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ 13 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมประเภทงานผ้า จาก 30 ชุมชนทั่วประเทศค่ะ และมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมทุกวันนะคะ เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีถึง 21 นาฬิกาค่ะ ขอเชิญนักแสดงทุกท่านนะคะ จาก 2 ชุดการแสดงถ่ายภาพร่วมกันกับคณะผู้บริหารด้วยนะคะ ขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะได้เรียนเชิญผู้บริหารจากกระทรวงวัฒนธรรมและผู้บริหารของศูนย์การค้าสยามพารากอนให้เกียรติถ่ายภาพในลำดับต่อไปนะคะ ทางฝั่งขวามาทางซ้ายบ้างก็ได้นะคะ นักแสดงค่ะ นักแสดงชายมาทางซ้ายเวทีได้เลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ขอเชิญสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยนะคะ กิจกรรมต่างๆนะคะ ก็หวังว่าจะมีการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนไทยร่วมกันอนุรักษ์สืบสานต่อยอดผ้าไทยให้คงอยู่เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาตินะคะ ทุกท่านยังอยู่กับเรานะคะ Thanks to all ambassadors. Thank you so much for joining us. You can now be seated. Thank you. ทุกท่านยังอยู่ก่อนนะคะ น้องๆนักแสดงอยู่ก่อนนะคะ คณะผู้บริหารอยู่ก่อนนะคะ Thank you so much, all ambassadors. You can now be seated and later on enjoy all the activities. ขอเชิญนะคะ และต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ และผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ ใช้บันไดหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าบริเวณด้านข้างที่เราปูพรมสีน้ำตาลไว้จะเป็นจุดที่เป็นน้ำพุนะคะ อยากให้หลีกเลี่ยงการเดินบริเวณนั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นอาจจะไม่เรียบนะคะ เป็นจุดของน้ำพุนะคะ ขอให้เดินใช้บันไดหน้าก็ได้ค่ะ หรือบันไดข้างนะคะ ที่ท่านสะดวกได้เลยค่ะ ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ และผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจาก ท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ อธิบดีกรมการศาสนา เลขานุการรัฐมนตรีโฆษกกระทรวงนะคะ ผู้ตรวจกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนทุกท่านนะคะ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ยิ้มสู้แดดกันนิดนึงนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมและ ทางสยามพารากอนทุกท่านนะคะท่านรัฐมนตรีและผู้บริหารอีกสองท่านอยู่ก่อนนะคะนักแสดงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะขอเชิญพลโทกฤษ กิจวัฒนกุลนะคะผู้ทรงคุณพิเศษสำนักงาน ผู้ทรงคุณพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะท่านพลโทกฤษกิจวัฒนกุลตัวแทนเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะนายเอกฉัตรตรีตะวรรัตน์ ขออภัยนะคะนายเอกฉัตรตรีตะวรวัฒน์ นายเอกฉัตรศรีตะวรวัฒน์นะคะรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะ นางชยานันท์ภักดีจิตรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตัวแทนปลัดกระทรวงทุกกระทรวงนะคะที่ปรึกษานโยบายและแผนงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ นี่เป็นช็อตที่ 4 นะคะ อีก 2ช็อตเท่านั้นนะคะทุกท่านอยู่กับเราก่อนนะคะ เพื่อภาพที่สวยงามในพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ครบถ้วนทุกท่านหรือยังคะ อีกหนึ่งท่านนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะขออีกช็อตหนึ่งนะคะ ยิ้มไว้ก่อนนะคะ ตรงกลางนิดนึงนะคะ จบเซตนี้แล้วผู้บริหารและนักแสดงยังอยู่นะคะ แขกผู้มีเกียรติในช็อตนี้เชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ และช็อตที่ 5 นะคะขอเชิญวัฒนธรรมจังหวัดและตัวแทนวัฒนธรรมจังหวัดภาคเหนือและภาคกลางค่ะ เดินชิดขอบนิดนึงนะคะอย่าเหยียบพรมสีน้ำตาลนะคะ ใช้ เวทีบันไดด้านหน้าหรือด้านข้างได้นะคะแล้วก็เว้นพรมสีน้ำตาลด้วยนะคะ ขอเป็นซ้ายขวานะคะ ระวังจุดที่เป็นน้ำพุนิดนึงนะคะ มาร่วมกันสืบสานต่อยอดผ้าไทยให้คงอยู่เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติสร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชนและจังหวัดนะคะ เอามาต่อยอดในเชิงธุรกิจเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะซึ่งเราก็มีตัวอย่างผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงในเทศกาลในครั้งนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะอีกช็อตสุดท้ายนะคะเดี๋ยวช็อตนี้ วัฒนธรรมจังหวัดและตัวแทนวัฒนธรรมจังหวัดภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้รวมถึงสภาวัฒนธรรมเขตกรุงเทพมหานครทุกท่านนะคะเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะแหมวันนี้แดดดีมากเลยนะคะภาพสวยแน่นอนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะคะท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวรคุณมยุรีชัยพรหมประสิทธิ์นะคะท่านผู้บริหารจากบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด คณะผู้บริหารภาคส่วนทุกท่านเลยนะคะขอเชิญเยี่ยมชมงานแผ่พัตราบรมราชินีนาถในบริเวณพื้นที่การจัดงานเต็นท์งานด้านหน้าเวทีของเราในลำดับต่อไปนะคะ
สิริจิตรผาสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย